เจอไหมใจหน้าบ้านมีปะ
พี่เจไม่เจอเลยเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าไหม
ไปไปเร็วไป
มา
มามีค่ะ
มามี
มามีตาสิมามี
เด็กๆตะกร้าผ้าซักเสร็จแล้วลูกมาช่วยมามีตากหน่อย
ค่ะ
ครับ
ไหนไปที่
พี่เจไป
ไม่
ใจทำไม่เป็นพี่เจต้องไป
ไม่ออกกันมาเลยสักคนเดียว เด็กๆมาช่วยมามีตากผ้าหน่อยลูก
ไปสิเดี๋ยวใจ
พี่เจไปไปช่วยมามี
ไม่
พี่เจไปไม่ได้ทำ
โอ้ยตากคนเดียวกี่รอบแล้วเนี่ย เดิน5-6 รอบแล้วเนี่ยกว่าจะตากผ้าเสร็จ ร้อนจริงๆเลย เจเจใจใจหยิบถังน้ำให้มามีหน่อยลูก
ครับมามี อีกแป๊บนึงแจก็ผ่านด่านแล้วครับ
มามีค่ะหนูใกล้ว่างเสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
พี่เจ มามีออกไปตั้งนานแล้วเราออกไปดูกันไหม
นั่นน่ะสิหายไปตั้งนานแล้ว
ไปดูกัน
เจอไหมใจหน้าบ้านมีปะ
พี่เจไม่เจอเลยเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าไหม
ไปไปเร็วไป
มามี
ค่ะ
มามีตาสิมามี มามีเป็นไรไหม มามี มามี เจ๊แต่ทำงานเสร็จแล้ว
พี่ก็งานเสร็จแล้ว
มามีครับพวกหนูทำงานเสร็จแล้ว
ใครช่วยอะไรไหมคะ
ใช่ครับมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องแล้วลูกทำเสร็จหมดแล้วครบทุกอย่างแล้วนั่งพักเหนื่อยนะลูกนะขอบใจมากนะคะอุตส่าห์ช่วยกันทำ
มามีครับหลังจากนี้หนูจะช่วยแบ่งเบาภาระของมามีนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะลูก
สวัสดีครับ
รักมามีที่สุด เลย
อย่ารอให้สายไป ดูแลกันในวันที่ยังมีลมหายใจ ก่อนที่จะสายเกิน